อ้าวไปไหนอีก โอ้ตีโค้งเหมือนรถพ่วงนะฮะโอ้โห ปลาขยงนี่แน่จริงๆ คือแบบวนสามรอบแล้วมันเร็วๆ <laughs> ไปกินยาเขาเลย อุ้ย โคตรเท่ โคตรเท่เลย สวัสดีครับผม เอาลูกนี่นี่นอนดีๆลูกนอนดีๆ
เอาเอาเอา เอาลูกเอาเอา
โอ้โหวันนี้ปลาขยงจะไปกับพี่แสนคูณนะครับ ผมเก่งแล้วเอ้ยแสนคูณกินหญ้าน้องดาวแล้วเอ้ยเอ้ยเอาเอาลูกเอา ลุกขึ้นแล้วนะครับลุกขึ้นแล้ว โอเคถอยก่อน
ถอยถอยลูกถอยถอยก่อนถอยถอย
วันนี้อยู่กับน้องแหลน นะครับผม อยู่กับน้องแหลนคนสวย น้องแหลนคนสวย
ถอยมาถอยถอยลูก
ถอยถอยลูกถอย
เอาเอา
โอ้โหปลาขยงมาคุณ
มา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 
เดี๋ยว ผมจะ โอ้ยขี้แตกแล้วเว้ย แสนคูณขี้แตกแล้วโอ้โหงาน้อย <laughs> ปิกาจู พ่อพันธุ์นั่นเนี่ย
พันแค่
ฟันแคระ <laughs> วันนี้อยู่กับน้องแหลนสุดช่วยนะจ๊ะ ถอยถอยลูกถอย
ถอยลูกถอยถอยถอยมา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 
แสนคูณถอยมาลูกมา มามา
มา
ไปแล้วครับไปแล้ว ถอยมา
ดีดีล่ะ โอ้ยมันแม่น
มามา มาแสนคูณมานี่มา อุ้ย แสนคูณเอาไม่อยู่แล้วมา มาลูกมาเร็วมา
มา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  อ่านคำเขาไม่ได้อีหำหนูมาลงโกงกลางเลยแบบนี้กัน
ถอยหน่อย
คุยมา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 
แสนคูณมา
มา
โอ้โหเอ้ยก่อน ตูดใครใหญ่กว่ากันวะ ตูด <laughs> สวัสดีนะครับแม่แม่ทุกท่าน นี่ก็มาพบกับพวกเราช่อง Family แสนคูณ นี่เรากำลังเดินทางกลับบ้าน วันนี้อยู่กับน้องน้องน้องแลนนะครับ ดูดูดู ดูดูเชือกเล็กดิ คำคูณฮะคำคูณแสนคูณ สองพี่น้อง สองพี่น้องสองแสบ เขาบอกจะน่ารักนะ แต่ว่าตัวตัวพี่จะไม่มีงานะครับ โอ้ยสีดอสีดอ สากสีดอ เออ คือดูปักขยังหูพึ่งแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้า <laughs> อะไรลูกคำคูณเป็นอะไร ไอ้ยังมา ว่านี่ เหมือนแม่ลูกเลยนะ แล้วผมคิดสภาพเลยถ้าผมมี ช้างที่มีมีลูกลูกตัวเล็กๆก็จะแบบนี้นะ มุนเองแงะ ไว้ไว้ไว้กินยาเขาเลยเว้ย ไว้กินยาเขาเลย เออโคตรเท่ โคตรเท่เลย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องเอ้ยบ้าน คุณอะไรนะเขาชื่ออะไร ลืมชื่อ
โอ้ย ยายเอมมี่
คุณยายเอมมี่นะ แหมชื่อสน่ารักเลยนะครับ เบิ่งดากไหมอุ้ย เหนื่อย
เสียงผู้ใดตัดหงาเนี่ย โอ้พี่บัว
คุณอย่าลืมแวะไปทักทายพี่บัวนะ <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าเนาะ โอกาสหน้าเราจะมา หาเสี่ยวบัว
ปล่อยมาพ่อกัน
<laughs>
ปล่อยมาพ่อกันขายดีโพดแบ่งมาท่าน
โอ้โอ้คือไปแห้งแท้ เออเราต้องวิ่งตามนะครับตอนนี้
โอ้ดึงพีไปเลย
น้องดึงพี่นะ <laughs> น่ารักมากครับแม่แม่
ไอ้เหี้ยเขาก็เบรกที่
เขามาถึงบ้านได้ยังไงผมก็งงๆอยู่นะ วันหลังผมไม่ต้อง เดินตามแล้วนะผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ ตามเขา อ้าวไปไหนอีก โอ้ตีโค้งเหมือนรถพ่วงนะฮะโอ้โห ปลาขยงนี่แน่จริงๆ คือมาวนสามรอบแล้วมันเร็วๆ <laughs> หางชี้แล้วนะ เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ผมเริ่มหอบขึ้นแล้ว <laughs> เดินจากบ้านน้องดาวจนถึงบ้าน นี่ เมื่อคืนเด็กๆเรานอนที่นี่นะครับต้องขอบคุณไปทางน้องบัวบานด้วยควานเสือควานสิงห์เด้อที่ ให้ที่พักอาศัยนะเพราะว่าพื้นที่ของเราไม่เพียงพอเด้อ เอฟ ซี ช้างหกเชือกครับ ฮะ เออขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์นั่นแหละครับ ไอเสือไอสิงห์ ขอบคุณน้องบัวบานขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ให้ ที่พึ่งที่พักอาศัย สำหรับ เด็กน้อย นี่พื้นที่เรามันไม่พอนะครับ พี่น้ำว้า โอ้ไปวัดท่านแล้ว พี่น้ำว้า วันไหนเด็กๆไปเรียนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมการรื้อทำใหม่อยู่นะฮะสูงๆเดี๋ยวให้เศรษฐกิจดี เอ้า ไปไสนั่น เลี้ยวบ่ได้ ไปแล้วครับผมโอ้ยเลี้ยวได้แล้ว โอ้โห โคตรเท่บอกเลยนะครับว่าโคตรเท่เลย แงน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  เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะฮะของคนกับช้าง นักแสดงที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็น นางสาวจุธามาศ จงใจงาม แล้วก็ เด็กชายพรายคำคูณ เด็กชายสีดอแสนคูณนะครับผม โอ้โห คำคูณเป็นแค่ตัวประกอบนะคำคูณ
ครับเร็ว ครับก่อนมาเสียงด้วยครับยังไงครับก่อนเร็วครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วลูกเร็วครับสวย
ครับก่อนเร็วครับ
ครับดี โอ้โห
ครับก่อน อ๋อนั่นเห็นยังไง <laughs> นั่นเห็นยัง
อันนี้เฮ็ดยัง
ไปครับ
ไปเดี๋ยว วันนี้เด็กๆก็นอนเล่นดินอยู่ข้างนอกนะครับ
เก็บ เก็บมาเออเก็บ เก็บ
เอ้ยเล่นน้ำแล้วโอ้เล่นขี้ต้มแล้ว
เด็ก เด็กอีลีนะลูก
เออ มามาก่อนโอ้ย อ่ะอันนั้นจะเอามาให้น้องเล่นนะ
เก็บมาเก็บเก็บเก็บ
โอ้โหดูหญ้าหญ้าเราสวยมากเลย
เก็บแล้ว
หญ้าเราสวยมากเลยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ที่แสนคูณขึ้นไปขี่ <laughs> หักหมดเลย นะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นพี่พี่
เก็บมาว่ะเก็บ
น้ำว้าคนสวยนะครับ
เก็บเอาห่วงย่างมาให้น้องไหมเก็บ เก็บมานี่
โอเค เดี๋ยวเราจะให้แสนคูณอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ น้องคำคูณก็จะอยู่ตรงนี้
เอา เอา เอาลง
อะไรลูกฮะเห็ดยัง ปลาขะแยงทำอะไร
เอาคือได้ยังมาให้น้องกันน่ะ
เอ้า มีล้อรถมาให้น้องปลาขะแยงด้วยนะครับ
เอา โอ้โห เอามามา
แสนคูณ
อันนั้นมา โอ้น้องอย่าพาเรียนลูก
โอ้ยน้องอย่าเฝ้าเลยลูกบักลาเตะแล้วเตะแล้ว
เอาพ่อพ่อเร็วๆพ่อ
เตะแล้วเตะแล้ว
พ่อ
ใส่ขาหลังแล้ว
เอา มันจะได้วะ
เจออกเบิดเลยครับแล้วก็มาเอาสักคนใหม่
เอาเข้ากัน
เฮ้ยปากขะแยงใจร้อนปากขะแยงใจร้อน
โอ้ยเขา
หมุนเลยครับหมุนเลย
คนทางไหนมามามา
หมุนทางซ้ายถอยถอยแสนคูณลูก
มามา
แสนคูณถอยลูก
มา อืมอะไรแดงๆ
อะไรเนี่ย
อืมติดอู้
โอเคแล้วก็ข้างในด้วยครับ ไม่ไม่ไม่โอเคถอดอีกอัน มันก็จะยุ่งยุ่งหน่อยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี เพราะว่าเนื่องจากเรา ต้อง จำกัดพื้นที่นะฮะเวลาเราไปโรงเรียน นะ ก็ สั้นหน่อยนิดนึงแต่ว่าอยู่บ้านก็ยาวครับผมวิ่งเล่นทั้งวัน ยังไงนะ ปลาขะแยงกินยังไง เฮ้ยโชว์โหด น้องคำคูณเราโชว์โหดนะ
เราใส่อีสีแดงนี่มันอย่างนี้
ใส่ไว้เกาะนี่ดิเกาะกางเกงเรา โอเคแล้วก็ถอดตรงนั้นครับ
อ๋อ มามามา
ปลาขะแยง มาลูกแสนคุณ อยากเล่นแล้วสิ อยากเล่นแล้วบ่
มาลงมาเก็บมาเก็บเก็บมาเก็บ
เก็บเป็นไหมอ่ะ
เก็บ เก็บเก็บมา
เฮ้ยเก็บเป็นดู
เก็บเก็บเออเก็บมามา
เออมาลูกมาโอ้โหถือมาเล่นเองนักเลงพอ เออ เออเดี๋ยว นอนตรงนี้นะ โอเค
ลง ลง ลงมา
นี่นะฮะคือล้อรถ
มาลงเล่นเลยลูก
ล้อรถของเขา
เอาไปยังวะ
เอ้ยไม่รู้ตีกัน
ไปรุ่นตีกัน ไปลูกเอา ไปนึงลูกอันนี้ใช้ขาสิ
ครับ แล้วคอก็ใส่ตรงนี้นะครับ
เออมันหักหมดแล้วนี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
เก็บไม่ได้
เกะเอาสีแดงๆออก คืองางาสวย คำน้อยทำไมงาสวยจังเลยอ่ะ
เก็บ เก็บมาเก็บมาให้แม่เนี่ยเก็บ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 มา เออเก็บมาว่ะ
บัวคนขี้ขานเก็บ
เก็บมา
<laughs> เก็บลูกเก็บเร็ว
โอ้ย เอา
ดูเสร็จคุณนะฮะเสร็จคุณเล่นอยู่ข้างหลัง คำน้อย วันนี้คำน้อยจะเล่นล้อรถโชว์
นี่มานี่หมุนมันก่อน หมุนมานี่
ไม่ใช่ ไปขึ้นขึ้นภูเขาไปแล้ว ขึ้นภูเขาไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเราปล่อยให้คำคูณกินหญ้าตรงนี้ก่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
จบๆด้วย I love you.
I love you.